Dude balance คือห้าร้อยทองคำ หมาป่าเขาเป็นหมาป่าเอ้ยฆาตกรว่ะเป็นฆาตกรเอ้ยพวกมึงโดนแน่ <laughs> โอเคครับผมจะจะ เอาเปิดมาก็โดนไปแล้วครับสองคน เอาออกเหรอ ไม่เป็นไรครับเราจะยังไม่ฆ่าใครครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหมั่นไส้ใครแล้วค่อยฆ่า <laughs> บ้าแล้วกู <laughs> ตอนนี้เราจะยังไม่ฆ่าใครนะ สิบวิครับเราจะมาดูกันว่าใครมันจะเสแสร้งได้เยอะกว่ากันนะครับผมไม่ได้เป็นแน่นอนอยู่แล้ว เราต้องอยู่เงียบๆครับอยู่แบบว่านิ่งๆ <laughs> โอเค มาแล้วครับไมค์กำลังจะเปิด สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยทำไมเสียงเบาจังวะ เอาเปิดเสียงแล้วนี่ เปิดเสียงแล้วอะ
เจ้าหมากัด
โหเสียงยังเบาเลยอะ สวัสดีครับฮัลโหล ทำไมเสียงเบาจังวะเนี่ย
หาฆาตกรก็ได้นะ
เอ้ย
เจอกันอีกแล้วนะเบอร์สิบสอง ตอนนี้อยากให้มีคนชนะบ้างอะ
เอ้ย
ตอนที่แล้วไม่มีใครชนะเลยอะ
ผมว่าเบอร์สองแล้ว
ใช่คุยอะไรกันไม่รู้อะ เขาคุยเรื่องแคนอะไรสักอย่างนี่แหละ
คุยด้วยดิครับขอคุยด้วยดิครับอย่าทิ้งอย่าทิ้งผม เฮ้ย
อืมอะไรแคนนางฟ้านี่แหละ อะไรนางฟ้านางฟ้าอะเราจำไม่ได้อะ
เฮ้ย เราเดี๋ยวตัวโหวตแล้วนะฮะเราจะโหวตไปที่ใครดีวะเนี่ย
เดี๋ยวชื่อแคนมันจะแบบประมาณนั้นเลยอะ ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเบอร์สิบเอ็ดไปโหวตเบอร์สี่อะครับเบอร์สิบเอ็ดอะฮัลโหล
ชื่อแคนเขาแปลกว่าแก๊งนางฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออแฟนที่แลนด์หรือเปล่าคะ
อยากเดี๋ยวทุกคนอยาก
ไม่น่าจะใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหวตโหวตเบอร์สิบเอ็ดครับโหวตเบอร์สิบเอ็ดมันไปโหวตคนอื่นยังไม่มีเหตุผลเลยฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮะแน่ฮะแน่แฮ่แฮ่แฮ่แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมหมั่นไส้ผมหมั่นไส้เบอร์สิบสองครับขอโทษด้วยนะครับอันนี้มันเป็นแค่ความบันเทิงนะครับในชีวิตจริงนี้ผมไม่มีความ แค้นอะไรกับพี่เลยนะครับขอโทษจริงๆนะครับลาก่อน <laughs> โอ้ my god ไม่รู้สึกผิดเลยว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเสียดายว่ะมันอัดในเกมไม่ได้อะต้องอัดอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นเล่นมากสุดแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> Oh my god Oh my god อัดเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวมากิ้งโหวตแล้วเหรอ มากิ้งโหวตแล้วเหรอ
ใคร ใคร
อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ
มากิ้งมันไม่ได้ขึ้นโหวตไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมเบอร์สิบเอ็ดตายอ่ะ
หมาป่าฆ่าไง
อ๋อ
แกเป็นหมาป่า
เบอร์สิบห้าก็เงียบอยู่นะ เบอร์สิบห้าก็เงียบอยู่นะครับ
เฮ้ยแล้วเงียบตรงไหนเราคุยตลอด
เฮ้ย
โปรไฟล์เป็นใครวะ
ลอง
โอ้ my god
เออเบอร์สิบโปรไฟล์แย่มากเลย ชนะสองครั้งแพ้เกือบสามสิบเนี่ย ว่า
เฮ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ
เอาเห็นนะเจอกัน
เดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งโหวตมั่วดิครับ อย่าเพิ่งสิ วิเคราะห์กันก่อนดิครับ ใจเย็นๆ
เออ
ใจเย็นๆสิครับ
เบอร์สิบไปตายบอกมาเดี๋ยวเราจะตายแล้วเดี๋ยวเราจะตายแล้วนะเดี๋ยวเราจะตาย
อืมโหวตไปมันโหวตมันโหวตมั่วครับ
เบอร์แปดเป็นอะไรอะ
ผมก็โหวตอะครับ อืมผมโหวต <laughs> my god ตายสิครับ ดูสิว่าใครเป็น หวังว่าหมาป่ามันจะไปฆ่าผมนะ แต่ว่าผมสงสัยอยู่คนหนึ่งนะฮะ คือเบอร์สอง มันดูพิลึกพิรุณยังไงไม่รู้อะครับ ผมจะกดเบอร์สองนะฮะ ในการฆ่าทิ้ง ผมจะฆ่ามันทิ้ง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยที่ต้องฆ่านะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ ผมไม่ได้อาฆาตเลยนะครับผม <laughs> โอ้ย ผมสงสัยฮะ มีเบอร์สองกับเบอร์สี่ ว่ามันอาจจะเป็นหมาป่า เพราะคนโหวตเบอร์สี่กันเยอะมาก ไม่รู้ทำไมนะครับ แต่เบอร์หนึ่งก็เงียบเลยนะ อาจจะเอ๊ะตายเรียบร้อย เบอร์หนึ่งครับ
ใครฆาตกรวะ
เบอร์หนึ่งครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
เดี๋ยว พี่ผมเริ่มพิโรธแล้ว
โอ้รู้แล้วค่ะว่าใครตาย
โอ้ เบอร์เก้ายังปิดปากอยู่นี่หว่า เออ เบอร์เก้าเลยพูดไม่ได้นี่เนาะ เบอร์อะไรดีวะ
โคตรชัดเจนเลย
เฮ้ย เบอร์หกพูดอะไรผมไม่ได้ยินอ่ะ สวัสดีครับ เบอร์สิบห้า ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ส่งเสียงหน่อย เฮ้ย เบอร์สิบห้าไป
เขาเรียก
เงียบเลยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวผมต้องการจัดการเบอร์หกแล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
เขาก็ยัง
ทำไม ทำไมชอบโหวตเบอร์สี่กันน่ะ เบอร์สี่เป็นไรเหรอ ใครมีตาดูให้หน่อยได้ไหม อย่าเพิ่ง อย่าโหวตทำไมโหวตมั่ว
หาก็ฆ่าเขาเขาแปดโหวตสี่พัน
ก็ผมเห็นเปิดมาก็โหวตแต่เบอร์สี่แล้วอะ ดูดิว่าเบอร์สี่เป็นหรือเปล่า เบอร์สี่ตายเรียบร้อย เอ้ย เจ็ดกูแน่ เบอร์หกพูดมากดีนัก ตายซะ นี่ ขอโทษนะครับ <laughs> ถ้ามาดูคลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะ ผมขอโทษนะครับ โอ้ย ถ้าถือกล้องอย่างนี้ เอ้ย ถ้าถืออย่างนี้นี่มันสั่นจริงๆเลย เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่าย อีกเครื่องหนึ่งแคส โอ้ย แล้ว แล้วมันก็สั่นด้วยฮะ ผมจัดการเบอร์หกไปก่อนนะฮะ จัดการเบอร์หกทิ้งไป พวกมันน่าจะเรียบร้อย เราจะอยู่เงียบๆครับ ถ้าไม่มีใครเปิด
พูดได้
เบอร์เก้าพูดได้แล้ว เบอร์เก้า ฮัลโหลครับ เบอร์เก้า เมื่อกี้เบอร์เก้าเป็นไรครับ ทำไมถึงโดนปิดปาก
ใครเป็นคนปิดปากกูจะด่าไม่เงียบหมดเลยเหี้ย
เขาพูดอะไรวะ ฮัลโหลครับ เบอร์เก้า ฮัลโหล
ปากกูทำไมไอ้เหี้ยปิดปากกูอยู่นั่นแหละสัตว์
<laughs> เอามาด่าผมทำไม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ปิดนะเนี่ย
เหี้ยไม่เห็นแล้วแม่งปิดปาก
เอาแล้วผมได้ทำที่ไหนล่ะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมได้ปิดปากคุณที่ไหนล่ะ ผมได้ปิดไหมอะ ผมก็ไม่ได้ปิดป่ะ
กันดีนะ
ลอยลอยเข้าหูเหรอด่าลอยลอยนะเนี่ยเข้าหูเหรอฮะ
ผมได้ ผม ผมไม่ได้ปิดปากคุณซะหน่อย แล้วแบบใจเย็นๆก็ได้ เกมเนี้ย คนก็เล่นนิ่งน้อยๆอยู่ครับ
ดีใจเย็นดีโหวตเราไหมเราเป็นเบอร์หนึ่ง
ฆ่าหมาฆ่ากูดิหมาฆ่ากูดิ
ว่าแต่ใครเป็นว่าแต่ใครเป็น
เอ้ย เอ้ย อย่าโหวตผมจะโหวตต่อไปเรา เรียบร้อย ตาย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เบอร์ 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 เบอร์สิบห้ามันพูดมากครับ ไม่ได้ครับ เราต้องทำการจำกัด เอ้ย กำจัดมันนะครับ กำจัดออกไป <laughs> เราต้องกำจัดนางมาร้ายตัวนี้ออกไปให้ได้ ไว้มือถือก็สั่นอยู่นะเนี่ย อืม ทำยังไงดีวะเนี่ย มือถือมันสั่นครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่มันสั่น โอ้ my god เรากำจัดเบอร์สิบห้าทิ้งไป เพื่อที่จะไม่ให้เป็นภัยร้ายต่อเรา โอเค ตอนนี้ผมก็รู้แล้วครับว่าใครเป็น ที่ผมคิด เอ้ย เบอร์หนึ่ง เป็นมือปืนนี่หว่าไอ้สัส เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษนะคำหยาบครับ มือปืนอย่ายิงมั่วดิ ใจเย็นๆดีเหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ย
หมาป่าไม่ทำงานเลยอะ
มันก็เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ จะเอาอะไรอีกล่ะครับ
เป็นอะไรน่า สงสัยอ่ะ
แล้วคิดว่าผมเป็นอะไรล่ะครับ ผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเนี่ย ไอ้เบอร์ห้า มันจะโหวตผมไหมวะ อย่าโหวตผมเด็ดขาดนะ มือปืนผมก็จะไม่ยิงนะ มือปืนมันหมดนัดยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์เบอร์สิบสี่ออกไปแล้ว เบอร์สิบสี่มันออกไปแล้ว ไม่ต้องโหวตอะเบอร์สิบสี่ปล่อยไปเลยเนี่ย เหลือแค่นี้จะได้จบเกมแล้วโหวตไปเลย จะได้จบเกมครับ ไหนๆเกมก็จะจบแล้วอะ ไหนๆเกมก็จะจบแล้วให้มันจบจบไปตาหน้า อุ้ยตายอู้จบเลย
สิบใช่ฆาตกรปะ ฆาตกรไหม
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อ้าว แล้วเบอร์ห้าก็ฆาตกรนะดิ
<laughs> วู้ฮู
ใช่ไห้มเบอร์หนึ่งไอ้เหี้ยกูปวดแบนแม่งเลยสัตว์
เอาจริงๆนะผมมาเป็นครับ ผมมาเป็น
เหี้ยแม่งยิงมั่วชิบหายสัตว์เหี้ย
เข้าใจเย็น
เฮ้ยเบอร์เก้าใจเย็นก่อน
ใจเย็นๆครับผม เฮ้ยเขาหัวร้อนแล้วว่าจะโดนฆ่าไหมวะ
ใครอ่ะเบอร์สิบสี่
เบอร์ห้านั่นแหละ โอ้ย
ว่าเบอร์สิบเป็นฆาตกรแน่เลย
มันน่ะ ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว เอ้ย คุณเสแสร้งนะครับ
งั้นลองโหวตสิบสี่นะ
นี่ แน่ มือปืน เบอร์ห้านั่นแหละ มือปืนเลย มือปืน อยากจะเป็นมือปืนจริงๆเลย รู้งี้ผมฆ่ามือปืนไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมมือปืน อื้อหือ มือปืนเอ้ย มันก็มีอยู่เบอร์เดียวแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย ใครวะ หึ อ่ะเรียบร้อย โอ้ เก็บหมาป่าไว้อย่างนี้ ผมไม่รู้นะว่าใครเป็น แต่ผมว่าเบอร์ห้ามัน มันดูผิดปกติไปนะ ดีจริงๆเลยครับ เก็บหมาป่าไว้ ผมจะต้องโดนด่าแน่ๆเลยว่ะ เบอร์เก้านี่น่าจะยังเป็นเด็กอยู่นะเนี่ย อ่าฮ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 ่า กูรักเธออยู่ กูรักเธออยู่
อะไร อะไร ไม่ต้องเป็น
เบอร์เก้าใจเย็นครับ เบอร์เก้าครับ เบอร์เก้าใจเย็น เกมนี้มันต้องเหลี่ยมได้ตลอดเวลาครับ ลาก่อน
ว้าวนี่
โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาดันขึ้น โฆษณาดันขึ้น โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบเกมหมาป่า เกมตอแหลอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแชมป์DudeBalanceกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ เอาไม่เอาไม่เอาเกมนี้ ไปแล้วครับ ลาก่อน โป๊ะ